สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับปุ๋ย TOPRODSUAY แล้วนะคะ สาขา1เยื้องบิ๊กซีค่ะ วันนี้เรามาพบกับรถสวยๆนะคะ ราคาประหยัดยุคแบบนี้นะคะ ในช่วงโควิดสถานการณ์แบบนี้นะคะ คุณผู้ชมทางบ้านก็คงอยากจะได้รถราคาส่งที่ถูกหน่อยใช่ไหมคะ วันนี้เรามีนำเสนอค่ะ ส่งแค่ 6,000 กว่าบาทอ่ะสบายกระเป๋าไหมล่ะ ส่งแค่ 6,000 กว่าบาทนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเชฟโรเล็กนะคะ X Cab นะคะปี 2017 ค่ะ เครื่องยนต์ 2.5 นะคะ เป็นตัว LT ค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่นะคะเราลงแม็กนะคะสำหรับตัวนี้เลยก็คือ RE 30 นั่นเองค่ะ ขอบ 18 จัดให้ 4 เส้นยางใหม่ แถมแม็กอีก ราคาอยู่ที่ 399,000 นะคะ ราคานี้ยังไม่ถูกสำหรับ TOPRODSUAY ของเราค่ะ ณ วันนี้นะคะสำหรับโปรโมชั่นของหน้าเพจ TOPRODSUAY ของเรานะคะ จองแค่ 99 บาท แล้วก็รับของแถมทั้งหมด 15 รายการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องติดหน้ารถนะคะ น้ำมันเครื่อง ขัดเคลือบสีพ่นกันสนิมช่วงล่าง แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะคะใจนะคะ เราไม่ขายในราคา 399,000 ค่ะ เราขายแค่ 379,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในสำหรับเชฟโรเล็กคันนี้กันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านในนะคะจะเป็นเบาะ พรมนะคะ จะเป็นลายแบบนี้นะคะ แล้วก็ภายในก็จะมีจอนะคะ ตัวนี้เป็นตัว LT ค่ะ ไมล์อยู่ที่ 17,659 นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ มีวัดบูทมาด้วยนะ เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ 6 สปีดนั่นเองค่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์แต่งนะคะ มีค้ำนะคะ ภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนสามารถเปิดแคปได้นะคะ เป็น X Cab นั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กับคันนี้นะคะเชฟโรเล็ก 2.5 ตัว LT นะคะ ว่าเครื่องยนต์สำหรับคันนี้ใหม่ขนาดไหนนะคะ จะบอกว่านะคะคันนี้นะคะไม่มีการชนมาแน่นอนนะคะ ดูจาก สภาพการใช้งานนะคะ เพจด้านหน้านะคะ หรือว่าจะเป็น mark จากโรงงานนะคะ สามารถมาดูได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราดูรอบๆของรถคันนี้นะคะเชฟโรเล็กค่ะ มีไฟท้ายนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานั่นเองนะคะ ด้านข้างจะบอกว่าถ้ามองแล้ว สวยยังไงค่ะ เราใส่แม็กให้จัดทรงให้พร้อมนะคะสำหรับคันนี้คือออกไปแล้วหล่อๆเท่ๆ ไม่ต้องแต่งอะไรเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะคะ ที่ TOPRODSUAY สาขา1เยื้องบิ๊กซีค่ะสำหรับใครที่อยากได้รถราคาส่งเบาๆแบบนี้นะคะ ราคาส่งอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะคะ จับจองกันได้เลยนะ6,000 กว่าบาท สำหรับยุคโควิดแบบนี้นะคะ สนใจก็รีบมาเลยละกันค่ะ หรือว่าทักเข้ามาทางที่เพจของ TOPRODSUAY ของเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะสำหรับเพจ TOPRODSUAY ของเราหรือว่าเข้าไปติดตามทาง YouTube TOPRODSUAY ได้เลยนะคะ กด Subscribe ติดตามเราได้เลยเนาะ